โครงการเกษตรวิชญา ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 โดยทรงทอดพระเนตรถึงความสำคัญของการเกษตร ให้ราษฎรอยู่คู่กับป่า จึงมีพระราชดำริมอบที่ดินส่วนพระองค์ ในพื้นที่บ้านกองแหะ หมู่ 4 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีเนื้อที่จำนวน 1,350 ไร่ ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อดำเนินการในลักษณะคลินิกเกษตร เผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในรูปแบบของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชน และเป็นศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ร่วมสืบสาน รักษา และต่อยอด บูรณาการอบรมสอนแนะการจัดทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ ให้แก่เกษตรกรในโครงการ เพื่อนำบัญชีไปใช้วางแผนการผลิต พัฒนาอาชีพสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน โดยแบ่งเกษตรกรเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ 1. เกษตรกรผู้จัดทำบัญชีไม่ได้ เน้นอบรมสอนแนะการจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพพื้นฐานให้มีความเข้าใจ 2. เกษตรกรผู้จัดทำบัญชีได้ ในกลุ่มนี้จะเน้นให้เกษตรกรสามารถนำข้อมูลจากการบันทึกบัญชี มาปรับใช้ในการวางแผนการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม มีเหตุ มีผล รู้ตนเอง รู้สภาพแวดล้อม รู้อนาคต สร้างวินัยทางการเงิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูบัญชีอาสาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่กำกับ แนะนำ และติดตามผลการจัดทำบัญชี เพื่อกระตุ้นและสร้างความเข้าใจด้านการจัดทำบัญชีให้เกษตรกร รวมทั้งมีการคัดเลือกเกษตรกรตัวอย่าง เพื่อเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายอื่น ๆ สำหรับในปี 2567 กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงใหม่ ได้อบรมการจัดทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ ให้แก่เกษตรกรในโครงการ และติดตามการจดบันทึกบัญชีอย่างต่อเนื่อง จำนวน 20 ราย
จากการที่ผมทำบัญชีทำให้ผมรู้รายรับรายจ่าย รู้ต้นทุน รู้กำไร สามารถวางแผนการผลิตในรอบการผลิตต่อไปได้
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ มุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธาน สร้างความเข้มแข็งให้โครงการเกษตรวิชญา เป็นแหล่งเรียนรู้ พัฒนาองค์ความรู้รอบด้าน ผลักดันให้เกษตรกรนำข้อมูลบัญชีมาปรับใช้ วางแผนการประกอบอาชีพ เพราะบัญชีคือรากฐานสำคัญในการทำการเกษตร สร้างสมดุลให้กับคนและป่า อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน